ฮัลโหล test test เออ นี่ก็คือเสียงประชาสัมพันธ์จากพ่อผู้ใหญ่บ้านเด้อมื้อแลงนี้สิมีการประชุมให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด
น้อยเอ้ย
หรืองัวไล่ซิด
พากันลุกกันตื่นไปเนี่ยเหรอ
อยู่ศาลาประชาคมหมู่บ้านของเฮา
ตื่นตื่นสวยแล้ว
ยามมื้อเว็นสิออกไปไสมาไสก็ให้สวมแมสป้องกันไว้นำด้วยความหวังดีจากพ่อผู้ใหญ่บ้านเด้อ
ไปหาอาบน้ำ น้อย ได้ยินบ่เออนั่น
เกิดเหตุ รถกระบะเสียหลักพุ่งชนรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าไป
ครับ
ลืมห่อเขา โอ้ยพากันตื่นสายนี่ใส่หมวกกันน็อกอยู่ใส่
พูดแล้วแม่
ไปพ่อมึงเอาหมวกกันน็อกมาให้ลูกนะ
รู้แล้วรู้แล้วแม่มา
พ่อเร็วๆนะพ่อพ่อไปโรงเรียนครับ
เอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าค่อยๆครับไป อย่ารีบ
ก็
อันตราย ไปขับรถดีๆเด้อ
ครับ
ไป
พ่อครับแม่ครับ
ดีครับไป
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอก พี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี ด้วยความปรารถนาดีจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย